โค้ชวีน่าช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนส อัปโหลดวิดีโอใหม่จากต่างประเทศทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้เราจะมาดู 5 วิธีลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ และการลดคอเลสเตอรอลข้อที่ 1 ก็คือ ลดการทานไขมันเลวหรือว่า LDL ค่ะ และอาหารที่เราบริโภคประจำนะคะ ซึ่งเพิ่มไขมันเลวนะคะ ในร่างกายของเราทำให้เรามีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ เพื่อนๆจะต้องลดก็คือเป็นอาหารจำพวกทอดนะคะ อาหารขยะ หรือว่าเป็นอาหารจำพวกเนยนมนะคะ หรือว่าเนื้อสัตว์ที่ติดไขมันนะคะ หรือว่าเนื้อแดงนะคะ เช่นเนื้อวัวก็ให้เปลี่ยนไปทานโปรตีนเป็นพวกปลานะคะ หรือว่าเนื้อไก่นะคะ ที่ไม่ติดมันค่ะ และนอกจากเนื้อสัตว์ที่ติดมันจะเพิ่มคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดแล้วนะคะ มิหนำซ้ำนะคะ เครื่องในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกตับนะคะ ตับย่างนะคะ เราชอบทานขายตามข้างถนนนะคะ หรือว่าทานกับข้าวเหนียวใช่ไหมแล้วก็พวกเครื่องในสัตว์ต่างๆนะคะ ที่นำมาประกอบอาหารนะคะ ก็มีไขมันเลวเยอะนะคะ และทำให้คนที่ทานอาหารประเภทนี้นะคะ มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ หรือว่ามีไขมัน LDL ในเลือดสูงนั่นเองค่ะ และอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนทานประจำนะคะ ก็คือไข่แดงนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากลดคอเลสเตอรอลนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ทานเป็นไข่ขาวไปก่อน แล้วก็เลี่ยงนะคะ หรือว่าลดไข่แดงค่ะ แต่นอกจากอาหารคาวที่กล่าวมาแล้วนะคะ อาหารหวานก็ต้องลดเหมือนกันนะคะ เช่นอาหารที่ผสมกะทินะคะ พวกของหวานต่างๆนะคะ คนที่มีคอเลสเตอรอลสูง หรือว่าอยากลดคอเลสเตอรอลก็ต้องลดอาหารที่มีกะทินะคะ หรือว่าของหวานที่มีกะทิค่ะ และข้อที่ 2 ในการลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ด้วยวิธีธรรมชาติก็คือต้องเพิ่มไขมันดีนะคะ หรือว่าไขมัน hdl นะคะเข้าไปค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครได้ดูวิดีโอก่อนๆนะคะ ที่วิน่าลงไว้นะคะ วิน่าไปตรวจเลือดวิน่ามีปริมาณไขมันดีนะคะ ในปริมาณที่ดีมาก เคล็ดลับก็คือให้เพื่อนๆทานโอเมก้า 3 เป็นประจำนะคะ และนอกจากโอเมก้า 3 ธัญพืชและถั่วต่างๆ ก็เป็นแหล่งของไขมันดีเหมือนกันค่ะ ซึ่งจะเพิ่มไขมันดีให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆสามารถลดไขมันเลวได้เร็วค่ะ และนอกจากโอเมก้า 3 และธัญพืชต่างๆนะคะอะโวคาโดก็เป็นแหล่งของไขมันดี ซึ่งวีน่าก็ทานประจำเหมือนกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกปลาแซลมอนนะคะ แต่ว่าต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ และไขมันดีที่ขาดไม่ได้ที่วีน่าใช้ประจำนะคะ แล้วก็ทำอาหารแทบทุกวันก็คือน้ำมันมะกอกนั่นเองค่ะ เพื่อนๆจะต้องเพิ่มน้ำมันมะกอกเข้าไปนะคะ ในการปรุงอาหารค่ะ เพื่อนๆก็จะมีไขมันที่ดีเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถช่วยให้ลดคอเลสเตอรอลนะคะ หรือว่าไขมันเลวในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดีค่ะ และการลดคอเลสเตอรอลข้อที่ 3 นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องเพิ่มไฟเบอร์ประเภท soluble fiber นะคะ หรือว่าเป็นไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำแล้วก็ร่างกายไม่สามารถที่จะย่อยได้นะคะ ซึ่งไฟเบอร์ประเภทนี้นะคะ ก็จะช่วยลดการ ดูดซึมนะคะ หรือว่าชะลอการดูดซึมของคอเลสเตอรอลค่ะ ซึ่งไฟเบอร์ประเภทนี้นะคะ ก็สามารถที่จะหาได้จากถั่วดำถั่วแดงนะคะอะโวคาโดรวมถึงผักสีเขียวนะคะ ตัวอย่างเช่นบรอกโคลีนะคะ และผลไม้ก็คือจะเป็นพวกฝรั่งแล้วก็แอปเปิลค่ะ และแหล่งของไฟเบอร์ประเภทนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกถั่วและธัญพืชนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆเพิ่มไฟเบอร์ประเภทนี้เข้าไปนะคะ ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ ลดการดูดซึม แล้วก็จะทำให้คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดของเพื่อนๆลดลงได้อย่างชัดเจนค่ะ และการลดคอเลสเตอรอลข้อที่ 4 ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดใครที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ การออกกำลังกาย 5 วันต่อสัปดาห์ก็จะช่วยได้เยอะ แล้วก็ช่วยให้ลดคอเลสเตอรอลได้เยอะนะคะ แค่เพื่อนๆออกกำลังกายวันละ 30 นาทีนะคะ ก็จะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ลดลงได้อย่างชัดเจนค่ะ รวมถึงป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหัวใจวายนั่นเองค่ะ และการลดคอเลสเตอรอลข้อที่ 5 ก็คือจะต้องเลิกสูบบุหรี่ค่ะสำหรับคนที่สูบบุหรี่นะคะ จะมีไขมันเลวนะคะ หรือว่า LDL ในเลือดสูง เพราะว่าการที่เราสูบบุหรี่เข้าไป จะทำให้บริเวณหลอดเลือดมีคราบเหนียวนะคะ ซึ่งจะทำให้เกาะบริเวณหลอดเลือดแล้วก็จะทำให้การส่งออกซิเจนนะคะ หรือว่าการสูบฉีดเลือดยากขึ้นนะคะ และก็จะส่งผลให้หลอดเลือดเกิดการอุดตัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำเลือดนะคะ ไปเลี้ยงสมองแล้วก็ร่างกายหรือว่าเซลล์ส่วนต่างๆ ได้เพียงพอค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากลดคอเลสเตอรอลนะคะ ก็ต้องเลิกสูบบุหรี่เป็นที่เด็ดขาดเลยค่ะ และนี่ก็เป็น 5 ข้อที่จะทำให้เพื่อนลดคอเลสเตอรอลด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องใช้ยานะคะ ได้อย่างดีที่สุดค่ะ และเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามิน่าจะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆกลับมาฝากอีกนะคะ และเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ